สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะฮานอยแนวทางเข้านอยเฉพาะกิจนะคะสองสี่นะ สองสี่แอดมินไม่โอ้มาอยู่พี่น้องสองสี่นะคะนี่นะคะ มานะคะ ส่วนล่างนะคะแปดเจ็ดนะก็หลุดไปนะคะ ส่วนนอยพิเศษนะคะศูนย์สี่นะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ มาตัวตรงนะคะส่วนล่างนะคะศูนย์สามนะคะก็มาตัวเน้นมาตัวชอบเข้าตัวตรงนะคะ ส่วนน้อยปกติสี่ห้านะคะหลุดไปนะคะแอดมินเอาสี่หกนะเสียดายมากเลยนะคะ ส่วนล่างนะคะสองศูนย์นะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันมานะสองศูนย์นะคะ หนึ่งแต้มนะคะ ส่วนน้อย วี ไอ พี นะคะสองแปดนะคะก็หลุดไปนะคะแอดมินเอาสองหกนะเสียดายมากเลยนะคะพี่น้องส่วนล่างนะคะหนึ่งห้าแอดมินเจาะไม่เข้าตารางกำลังวันมานะคะหนึ่งห้านะคะ สองแต้มนะคะสรุปแล้วนะคะก็เข้ามานอยเฉพาะกิจเข้าบนนะคะนอยพิเศษแตกบนล่างนะจ๊ะก็ยินดีแล้วก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะชุดเด่นเข้าหนึ่งคู่นะคะชุดกันเข้าสองคู่เนาะตัวเลขก็น้อยมากโอกาสเข้าก็ยากมากโอกาสหลุดง่ายมากเลยนะคะพี่น้อง โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ <coughs> แอดมินก็จะไปพักผ่อนนะคะพี่น้อง จากที่ตัวแบบเย็นมากเมื่อคืนนะคะแบบ พี่น้องผ้าห่มผ้านวมนะสองผืนนะแล้วก็เสื้อไหมพรมนะคะหนึ่งตัวแล้วก็เสื้อยืดนะคะหนึ่งตัว เอาไม่อยู่นะคะเหงื่อไหลพี่น้องแบบหนาวถึงกระดูกเลยนะพี่น้อง แต่ตอนนี้นะคะ เหงื่อออกแบบ สุดยอดเลยนะพี่น้องจนถึงกระดาษนะคะ งงมากเลยนะคะเอสตราเซเนกาทำแอดมินแล้วนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะผมไม่ได้ขีดอีก ก็จะมีศูนย์นะ มีศูนย์มีห้า มีแปดมีหนึ่งมีเจ็ดนะคะ <coughs> สำหรับชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่เก้านะ เก้ากับ สามนะคะจะเอาหนึ่งนะ <coughs> ส่วนชุดเด่นนะคะวันนี้ก็จะมีนะคะ มีศูนย์ สามนะ หนึ่ง แปด แปด หนึ่งนะคะ หก สี่ สี่ หกนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ หนึ่ง หก หก หนึ่งนะ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า เก้า ห้านะคะ เจ็ด หก หก เจ็ดนะ พุ่นเขียนตัวแปลงแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง สี่เก้าไม่มานานแล้วนะพี่น้องเนาะ หก ห้านี่ เก้า เจ็ดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะก็จะเป็นหนึ่งแปดนะคะพุทธประกาศ หนึ่งแปดนะคะหนึ่ง สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่นะ แล้วก็จะเป็นห้าเก้าเก้าห้านะตัวที่แอดมินชอบนะคะ อืม ตัวที่แอดมินแบบชอบสุดๆนะก็จะมีอยู่นะ เอาสองสี่มานะคะ สองสี่สี่สองนะตัวนี้ เบิ้ลนะคะแอดมินให้เบิ้ลไปที่นะ ให้เบิ้ลไปสามคู่นะคะก็จะมีเจ็ดเจ็ดนะ ห้าห้า สามสามนะคะใครชอบเบิ้ลก็รูดเบิ้ลไปเลยก็ได้นะคะเหมือนเห็นเบิ้ลจะมานะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า